เมื่อศรัทธาไม่ใช่เพียงการกราบไหว้ แต่คือการวางรากฐานแห่งธรรมในใจ เราจึงร่วมกันหล่อหลอมเจดีย์นี้ ให้เป็นอนุสรณ์แห่งการตื่นรู้ เป็นรอยธรรมที่ปรากฏในแผ่นดิน เพื่อบอกเล่าถึงศรัทธาอันไม่หวั่นไหว และปณิธานที่มุ่งมั่น จะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ตราบนานเท่านาน ทองคำ อัญมณี และธาตุศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้รับการอัญเชิญมาบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์นั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงสัญลักษณ์ เพื่อระลึกถึงพระคุณแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยความเคารพบูชาอย่างแท้จริง เพื่อให้เจดีย์องค์นี้เป็นพุทธานุสรณ์ เป็นเครื่องสักการะแด่พระรัตนตรัยอันประเสริฐ ทั้งภายนอกและภายใน เจดีย์นี้จึงคือเครื่องหมายของการสละ การสร้าง และการระลึก สละความยึดมั่น สร้างกุศลกรรม และระลึกถึงธรรม ทุกชั้นฐานที่ก่อขึ้น ล้วนมีศรัทธาเป็นราก ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่ถูกวางลง ธาตุที่บรรจุ ทั้งหมดนี้ล้วนหลอมรวมมาจากเจตนาอันบริสุทธิ์ ไม่ได้เพื่อความวิจิตรงดงามเพียงภายนอก หากแต่เพื่อเป็นเครื่องหมายของจิตที่มั่นคง เป็นจิตที่ไม่หวั่นไหวต่อกาล ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลง และไม่หวั่นไหวต่อกระแสแห่งโลก เมื่อธรรมะถูกวางลงในฐานราก อาคารจึงตั้งมั่น เมื่อธรรมะถูกวางลงในจิตใจ ชีวิตจึงมั่นคง และเมื่อธรรมะถูกจารึกไว้ในแผ่นดิน พระศาสนาจึงดำรงอยู่ เหนือกาลเวลา ไม่เสื่อมสูญ ไม่เลือนหาย 3 มิถุนายน 2567 พิธีลงเสาเอก กันตสารธรรมเจดีย์ เวลามงคลฤกษ์ 11:11 น.
พระสงฆ์วัดป่า Ampawan เจริญพระพุทธมนต์ หลวงพ่อจันดี กันตสาโร ประธานสงฆ์ในพิธี ประพรมน้ำมนต์และโปรยดอกไม้ เครื่องหอม ณ บริเวณเสาเอก และได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านคือ รองศาสตราจารย์วิเชษฐ์สุวิสิทธิ์ และคุณพิสิทธิ์โรจนวานิช สองบุคคลสำคัญในแวดวงสถาปัตยกรรมไทย ผู้มีบทบาทในการออกแบบองค์พระเจดีย์ หลวงพ่อจันดี กันตสาโร เมตตาวางพวงมาลัยณจุดเสาเอก เพื่อเป็นปฐมฤกษ์อันเป็นการประกาศเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการเริ่มต้นสร้างพระเจดีย์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดป่า Ampawan เป็นเสมือนดั่งการวางรากฐานแห่งพุทธสถานด้วยจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์ ในการนี้ยังมีคณะศิษยานุศิษย์และญาติโยมจากหลายพื้นที่ พร้อมใจกันมาร่วมอนุโมทนาในงานบุญ ร่วมวางศรัทธาไว้ ณ จุดเริ่มต้นของการก่อสร้างพระเจดีย์ อาสาฬหบูชา 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พิธีวางแผ่นทองมงคลฤกษ์ กันตสารธรรมเจดีย์ เหตุการณ์ในวันนี้นับเป็นวาระสำคัญยิ่ง โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมพัชรยานมุนี หรือพระอาจารย์ชยสาโร แห่งสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรี จังหวัดนครราชสีมา เมตตาเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ การบรรจุแผ่นทองมงคลฤกษ์ พร้อมด้วยพระอธิธาตุ อัญมณี และแผ่นจารึกธรรมไว้ใต้ฐานพระเจดีย์ ล้วนเป็นเครื่องหมายแห่งความบริสุทธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และความเป็นสิริมงคล แก่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โดยมีคณะศิษยานุศิษย์และญาติโยมร่วมกันเป็นสักขีพยานอย่างพร้อมเพรียง อย่างไรก็ตาม แท้จริงแล้ว แก่นแท้ของพระพุทธศาสนามิได้ตั้งอยู่เพียงแค่วัตถุหรือสัญลักษณ์ใดๆภายนอก แต่ตั้งอยู่ที่การรักษากาย วาจา และใจ ของพุทธศาสนิกชนทุกท่านให้มั่นคงในธรรมเสมอไป ผู้ออกแบบและควบคุมดูแลการก่อสร้างเจดีย์องค์นี้ ได้รับความเมตตาจากผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายสาขา ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ออกแบบและควบคุมงานด้วยความตั้งใจอย่างยิ่ง เพื่อให้งานศิลป์และสถาปัตยกรรมครั้งนี้ งดงาม สมบูรณ์ และเปี่ยมด้วยความหมายทางธรรม โดยในครั้งนี้มีบุคคล3ท่านที่มีบทบาทสำคัญในการออกแบบและควบคุมการก่อสร้างเจดีย์องค์นี้ มีรายนามดังต่อไปนี้คือ 1. รองศาสตราจารย์วิเชษฐ์สุวิสิทธิ์ อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคสถาปัตยกรรม และการออกแบบสถาปัตยกรรมไทยประเพณี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง คณะกรรมการสภาสถาปนิก วาระปี 2565 ถึง 2568 รวมถึงเป็นประธานคณะอนุกรรมการกำหนดมาตรฐานวิชาชีพสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งมีบทบาทในการกำหนดแนวทางการอนุรักษ์อาคารที่มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมของชาติ ในด้านผลงาน ท่านเป็นผู้ออกแบบและที่ปรึกษาด้านสถาปัตยกรรมพุทธสถาน อาทิ พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ และยังเป็นวิทยากรในหลักสูตรพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติเพื่อสร้างโครงการที่มีคุณภาพอย่างเป็นระบบ อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ออกแบบพระเจดีย์องค์นี้ด้วย 2. คุณพิสิทธิ์ โรจนวานิช อดีตนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ ระหว่างปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2545 และยังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการในคณะกรรมการจรรยาบรรณวิชาชีพสถาปัตยกรรม โดยมีบทบาทในการกำหนดแนวทางและมาตรฐานจรรยาบรรณของวิชาชีพนี้ในระดับประเทศ ท่านยังส่งเสริมแนวคิดการออกแบบอาคารและสิ่งแวดล้อมที่เป็น Universal Design หรือการออกแบบเพื่อทุกคน และได้ร่วมเป็นหนึ่งในผู้ออกแบบพระเจดีย์องค์นี้ เพื่อเป็นพุทธานุสรณ์และเป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบทอดพระพุทธศาสนา 3. รองศาสตราจารย์ดร.สมิทธ ส่งพิริยกิจ คณบดีวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และดำรงตำแหน่งประธานสาขาวิศวกรรมโยธา แห่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก มีบทบาทสำคัญในการผลักดันเทคโนโลยี BIM หรือ Building Information Modeling ให้เข้ามาใช้ในการเรียนการสอนและพัฒนาหลักสูตร เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับบัณฑิตในการทำงานจริงในอุตสาหกรรมก่อสร้างยุคใหม่ นอกจากนี้ท่านยังมีบทบาทในการลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ และที่สำคัญท่านคือหนึ่งในผู้ควบคุมการก่อสร้างกันตสารธรรมเจดีย์แห่งนี้อีกด้วย กราบขอบพระคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามในแรงใจและแรงปัญญาที่ได้ร่วมหล่อหลอมให้กันตสารธรรมเจดีย์เป็นทั้งศิลปกรรมอันวิจิตรและรอยธรรมอันประเสริฐที่จักดำรงอยู่คู่ศรัทธาของชาวพุทธไปตราบนานเท่านาน สำหรับกันตสารธรรมเจดีย์องค์นี้ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมีมติเป็นเอกฉันท์ร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์หลวงพ่อจันดีกันตสาโร ผู้มีคุณูปการในการอบรมสั่งสอนพุทธบริษัท ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ด้วยความวิริยะอุตสาหะมาอย่างยาวนานถึง 38 ปี ในปีนี้หลวงพ่อจันดีมีอายุ 72 ปี นับเป็นวาระอันเป็นมงคลยิ่ง ศิษย์ทั้งหลายจึงพร้อมใจกันสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความเคารพรัก และเป็นบูชาสถานของลูกหลานที่มีความผูกพันอย่างลึกซึ้งในองค์หลวงพ่อ กันตสารธรรมเจดีย์จึงไม่ใช่เพียงสถานที่ หากคือศูนย์รวมใจของผู้ใฝ่ธรรม เป็นที่รองรับศรัทธาและความดีงาม เป็นบรรณาการอันประเสริฐแด่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และที่สำคัญคือรอยธรรมที่จะสถิตอยู่ในใจของผู้คน และดำรงมั่นอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ตราบสิ้นกาล 5 เมษายน พุทธศักราช 2568 พิธีเททองหล่อ พระพุทธรูปทองคำ ซึ่งหลวงพ่อจันดีกันตสาโร เมตตาตั้งนามว่า พระพุทธรัตนสุพรรณนิรันตราย นับเป็นพิธีกรรมอันงดงามและเปี่ยมคุณค่า จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา องค์พระมีขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว ถึงแม้จะเป็นองค์เล็ก แต่กลับแฝงไว้ด้วยความหมายที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธรัตนสุพรรณนิรันตราย เป็นพระพุทธรูปที่หล่อขึ้นจากทองคำแท้ทั้งองค์ เรียบ งาม สงบ เปี่ยมด้วยความหมายอันลึกซึ้ง สื่อถึงความบริสุทธิ์ ความมั่นคง และความไม่เสื่อมคลาย ทั้งในด้านของศรัทธาและพระธรรมคำสอน คำว่านิรันตราย ยังสะท้อนถึงความปรารถนาอันแรงกล้า ให้พระพุทธศาสนาและคุณงามความดีทั้งหลาย ดำรงอยู่สืบไป อย่างปลอดพ้นจากภยันตรายทั้งปวง พระพุทธรูปทองคำ พระรัตนสุพรรณนิรันตราย ได้ผ่านการเก็บรายละเอียดด้วยเทคโนโลยียิงเลเซอร์อย่างพิถีพิถัน โดยบริเวณฐานมีการจารึกข้อความไว้ว่า วิสาขบูชา อาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการสร้างพระพุทธรูปทองคำประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงธรรมอันนิรันดร์ และเป็นเครื่องหมายแห่งศรัทธาอันมั่นคง ในวันอันเป็นมงคลสูงสุดแห่งพระพุทธศาสนา การอัญเชิญองค์พระขึ้นประดิษฐานณยอดกันตสารธรรมเจดีย์ในครั้งนี้ มิได้มีเพียงพระพุทธรัตนสุพรรณนิรันตรายเท่านั้น แต่ยังมีพระธรรมจักรทองคำ ซึ่งนำขึ้นร่วมบรรจุณยอดพระเจดีย์อีกด้วย พระธรรมจักรทองคำมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 8 เซนติเมตร ฐานกว้าง 4 เซนติเมตร จัดสร้างขึ้นด้วยทองคำแท้ทั้งองค์ ด้วยกระบวนการหลอมและขึ้นรูปด้วยงานฝีมืออย่างประณีต รูปแบบอ้างอิงจากธรรมจักรหน้าอุโบสถ ซึ่งเป็นต้นแบบสำคัญ ตรงกลางฝังเพชรแท้ เพิ่มความงดงามและความหมายล้ำค่า พร้อมตกแต่งด้วยลวดลายซี่ธรรมจักรแบบเสาอโศก โดยใช้การยิงเลเซอร์บนแผ่นเงินอย่างละเอียดประณีต ก่อนนำมาเป็นแม่แบบ เพื่อยิงเลเซอร์เข้ากับแผ่นทองคำอย่างวิจิตรบรรจง ขนาดขององค์พระเจดีย์ องค์พระเจดีย์มีขนาดกว้าง 35.65 เมตร ยาว 41 เมตร สูงจากพื้นจรดยอด 27.6 เมตร ฐานองค์พระเจดีย์กว้าง 17.15 เมตร ตัวองค์พระเจดีย์จะทาด้วยสีขาวบริสุทธิ์ เปรียบดั่งธรรมะอันผ่องใส เย็นใจเมื่อได้มอง ยอดเจดีย์หล่อด้วยโลหะสำริด ปิดทองคำเปลวแท้เรืองรอง ดุจแสงแห่งธรรมที่ส่องนำทางจิตใจให้ก้าวสู่เบื้องบน รอบฐานเจดีย์เป็นลานประทักษิณสองระดับ ล้อมด้วยราวระเบียงอย่างสงบงาม ให้ผู้มีศรัทธาได้เวียนประทักษิณด้วยความสงบ เย็นใจ และเปี่ยมด้วยปีติ และทั้งหมดนี้คือสถานที่ที่จะถูกเนรมิตขึ้น เพื่อเป็นพุทธสถานแห่งการภาวนา และระลึกถึงพระธรรม เป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราหันกลับมาอยู่กับความดี ความจริง และความงาม อย่างลึกซึ้งจากภายใน